มาแล้วเอ็ดค่อยๆก็ได้ บ้านเลอเฮ้ยนะ
มันเท้ามันไปก่อนนั่น
บ้านเฮาบ่อาลีเฮ้ย
มีจื้อค่อยมาไม่จ้า
เมาแล้วบ่ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีสมเศร้าๆนี่สะฟ้องซีเอสกระทงพี่น้องเอ้ยเอ็ดกระทงกับแซลมอนได้แล้วก็มาแม่นสมุกพี่น้องเอ้ย มื้อแรกก็เป็นมือไล่เฮือไฟมื้อนี้ก็เป็นมือตักบาตรมือสิบสี่มือสิบห้าพี่น้องเอ้ย หลังจากอันเซอร์บาตรเพลแล้วแล้วก็เขาก็ได้ไปเอ็ดเฮือไฟพี่น้องอยู่เซ่พุ่นละ ก็มีทรงเฮือได้อยู่บ้านบึงพะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสะฟ้องเอ็ดอันกระทงกับแซลมอนแล้วก่อนจังพาแซลมอนไปเบิ่งเขาอัน ทรง แข่งขันเฮือสูงอยู่บ้านบึงพะเนาะพุ่นละอ่ะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สะฟองเอ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ เอาเอ็ดกระทงก่อนเอ็ดกระทงโกโก้ยเด้อพี่น้องเอ้ย สมุนเอ็ดเป็นบ่สมุน สมุกแล้วแล้วบ่ สมุกก็จะแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวสะฟองเอ็ดสมุนก่อนมาแม่
เออมา เอาอ้อเอาอ้อห้างเดียวก่อนเนี่ย มีไอ้นั่นก็เดี๋ยวก็ไอ้นั่นนี่เลย
แม่นจะอยู่วัดนี่บอกแม่นนี่นะ
ไอ้นั่นนี่นี่ไอ้นั่นนี่บุจุเดียวเลยอ่ะ ไอ้นั่นนี่ภาพเฮาอี
เอ็ดเพอเอ็ดกระทงมีเป็นอีมุกชอนนี่ หัว
เอ็ดอันนี้
เอาอี
แจจุแจ
กระภาพเฮาอีสองบ้า สองเธอ พี่
นี่
ตัวนี้กับพับตัวนี้กับพับ
พับมันจุเดียวแบบนี้นะเออ
ตัวนี้กับพับอี
เออ การอันได้เห็นกระดาษกระดาษนี่ใช่ไหม กระดาษเพิ่มใช่ไหมนี่นี่ เชื่อละมีตัดเอามาแยะ
เจ้ามันมีแม่
มาไหม เชื่อไหมตัด
มีตัดสักคน
น้ำอีเมน้ำอีเม
มันเป็นหูเป็นหี่เลย
มันลงไม่ชอบนี่ก็ได้ อืม พอแล้ว นะ
พับตองให้เนี้ยละ พับด้วยกัน
มาวันนี้เริ่มกันเลย ใส่พริกหนึ่งเม็ด ใส่ลงไป
เออเออ
พี่น้องกระทงเฮาก็ประมาณนี้ละ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจะเอาดอกไม้มาเน็บห้องซะแยะแซลมอนตัวนี้ ยังเหลือแต่อันบ่แม่น เดี๋ยวเอ็ดว่าแม่นแล้วก็ ส่วนแซลมอนก็ไปแล้วละไปอันบึงพะเนาะแล้วละไปเบิ่งเขาแข่งขันเพื่อสูงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาเอ็ดนี้แล้วก็ไปน้ำแซลมอนพุ่นละ คือว่ายันแซลมอนเล่นน้ำยันตกน้ำตกในถ้ามีไปนำกัน พี่น้องได้สองอันสามมุกกับเอ็ดสองอันเอ็ดหลานอันนี้อันนี้ห้องมันแซลมอนกับป้าแม่นตัวนี้สองแบบพี่น้องเอ้ยเอ็ดคนละแบบ แต่มื้อแรงพุ่นละแต่เน็บดอกไม้กะเพื่อจะไปไล่พุ่นละ อ่ะตอนนี้กะร่มกะแล้วที่เรียบร้อยละเดี๋ยวไปเบิ่งเขาแข่งขันเพื่อสูงกันบัดนี้ ไปกำลังไป ไปกับอันเขาเซลได้ สมุกสปาน นะผู้มาก็มาผู้ไปก็ไป ฝนตกทางกำลังมืน ฝนตกทางกระเซเลย ฝนตกเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เก้าในแห้งละ นี่เฮามาฮอดแคมเซ่บ้านบึงพะเนาะแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาไปลงไปเบิ้งเฮ้อก่อน ไปเบิ้งว่าคนละหลายซ้ำเลย เป็ดนี่ก็งามเลยลงมาละ มีหัวบ้านเลิกกับบ้านเลิกเด้อ ว่าจะฟ้องก็หาก็มาฮอด
ไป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 
บ้านเลิกกับบ้านเลิกนะเฮ้ย
บ้านเฮาก็บ้านชื่อบ้านเฮา
ชิเลิกบ้านเฮานะ
บ้านเฮานะอันนะ
โอ้ยพี่เราไปซักรถเอง
ไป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 
มา มีเอ็ดภาพไว้จังนี่โพดเลย
อย่าพายนะมันมือ มา
คันนั้นเวกเลยพี่น้องคันสีแดงละตามหลังนั้น
แม่เหอะกันนะพายขึ้นกัน
ค่ะเฮินยังสัตว์เนาะ เฮินใหม่พี่น้องเลย นายพานมาแต่เช้านี่บ่ หากนมา ได้จักรอบแล้วเจ้านะ ได้จักรอบละ หากนมาฮอด ยันซ้ำเดียวแล้วซะ เออ คนเสือลายเติบ บ้านเลิศชนะไอ้นะรู้จักบ้านชนะแล้วบ่ บ้านเลิศชนะไอ้นะ ทีมงานสีพายพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาพักแล้ว อันนี้ก็ซุ่มผู้ใหญ่ เบาเดียวสิขึ้นไปปล่อยเฮ้อพี่น้องไอ้บ้านนี้นะ หลายอยู่ได้คนมามันนี่ ไป หาเลาะซื้อก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้าแย่จะซื้อ จะซื้อพี่เลอ เลาะไป ดอลเลอร์ ขายเครื่อง อ้าวทีมผู้หญิงบ่ลงบัดนี้ ทีมผู้ชายหึนพี่น้องเอ้ยทีมผู้หญิงลงต่อบัดนี้ มาเซ่เฮ้อพี่น้องเอ้ยมาเซ่ตะฟัง เซ่แคมฟัง แต่เฮ้อยังทันได้ลงมาเด้อ เป็นเลิศผู้สาวสิพาย ชนะเธอละ มันเท่านั้นยัง อยู่ว่าดอ ผู้ชายกระตก แล้วบ้านเฮาเป็นอันนี้ พ่อเอาพ่อหน้าบ้านพระเจ้าเป็นแน่เนาะ เมาแล้วบ่ ยูบ้านเฮาไปเลินแพ้คุรอบก็ได้พอดีพบอันสาแป้งแล้วกะ แม่น้องจันดี มาแต่เช้านี่บ่
บ่ค่อยนะหากะมามาแต่เมืองแล้วก็แวะนี่
หากะมา เออ แม่จันดีมาแต่เช้านี่บ่
ค่อยนะหากะมา
หากะมาเจ้ากะ มีแต่ผู้หากะมา <laughs> ซ้ำเดียวแล้วคอยกะหากะมาคือเดียว เออบ้านโพหามาซาโอ้ยมีท่านโทรนำแล้วแม่น้องจันดีชื่อ <laughs> ทีมงาน ผู้หญิงมันเว้งพี่น้องเอ้ยแพ้ ผู้ชายกับแพ้ อันโซนนั้นทีมงานบ้านย้อนชนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทีมงานบ้านย้อนมีแต่ผู้โจ๊ะโจ๊ะ ทีมงานนั้นเว้งมีแต่ผู้น้อยๆทีมงานนั้นชายมันบึงบัดนี้ จักคอยกะมีรู้จัก <laughs> จักกลับบ้านเลยนะกำลังอ้อเฮ้อ มันบึงกันน่าย้อนบ่ กำลังหึนพี่น้อย มันบึงกันน่าย้อนมาอีกแล้วพี่น้อยบัดนี้ อ่ะหน้าตา
นายย้อนไปก่อนทีแรก
น่าย้อนชนะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันบึงแพ้บัดนี้
แม่ข่าวได้
ไก่เดียวเขาเอ้าเอ้าไปจึบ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  เอ้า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  โอ้ยดืบก็มีท่านแล้ว ทีมงานใช่เป็นเวง พบกับอัน แมนบอกเฮ้ยเป็นเวงไหมนะมันเวงไงเนาะ เออ พบกับอันบ้านเลอเฮ้ย <laughs> พบกับจำหาดบ่ จำหาดเออ บ้านเวงกับจำหาด โอ้บ้านบ้านจำหาดนะบ้านสะฟองนะพี่น้อง บ้านเวงกับบ้านบอลมอนอ้าวบ้านเลอ บ้านเลอมันลักษณะ มาเชมเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าเอ้า ไปก่อนแล้วมาแล้วมาแล้วเอ็ดค่อยๆก็ได้ บ้านเลอเฮ้ยนะ
มันเท้ามันไปก่อนนี่นั่น
บ้านเฮาบ่อาลี เฮ้ย
มีจื้อค่อยมาไม่
เออรอบนี้รอบบันบันเว่งชนะเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ้านจำหาดนั่นตกรอบละ โอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ย สะฟองกะสิได้ท่ายพี่น้องเบิ้งซ้ำนี้ละแข่งขันเถอะกะ เบิ้งมีจบซ้ำเพราะว่าตอนนี้กะ
ไม่ลานะ
ฝนจะตกละคำได้พี่น้องเอ้ยสะฟองกะสิได้เมื่อละบัดนี้
มืดฝนมาละ
ฝนกะมืดอึมกึมกึมสมุกกินเพื่อนะ
มืดทั้งมืดฝนพี่น้องเอ้ย
จ้ามไปเมื่อไป แล้วโยมยาบยาบก็ได้
ความกว้างมันก็ น่าจะได้อยู่ห้าหก
โคห้ามซิ
ห้าหกสิบเมตรพี่น้อง
ยังไม่ได้ยันโค
มาที่อยู่เนาะ
ไปละ แซลมอนเป็นเงินมาแลน <laughs> แลนลงโค นี่
ดีใจบ่
เฮาก็มาฮอดฟังนี้ไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวมื้อแรงเฮาสิลงไปเบิ่งเฮือไฟพี่น้องเอ้ย ลอยกระทง เดี๋ยวค่อยมาเน็บกระทงก่อน ขั้นตอนแรกกะ เสียบดอกไม้ก่อน เอาอันเสียบไม้น้อยๆแล้วก็ มาแทงชึกนี่ ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็เน็บใส่กระทง ทุ่งเฮา <laughs> เป็นเลยพี่น้องใส่ได้อยู่บ่ฝีมือสะฟอง เอ็ดเฮินสาวมนลงไปลอยมื้อแรง โอ้ยกระทงลงทางบ่สะมน <laughs> อันนี้อันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้ว อันนี้อันสาวมุก เดี๋ยวรอ เขาพาไปก่อน จังพาสะมนไปพี่น้องเอ้ย กระทงเขาก็ประมาณนี้ละ สะมนอาบน้ำแล้วล่ะรอ อืมสะมนสะมุก อันล่อไปเซ่พี่น้องเอ้ยไปไล่เฮือไฟลอยกระทง เสื้อชุดประเภทประมาณแล้วเรียบร้อยละปะวันนี้ก็สิได้ลงเซ่พุ่นละพี่น้องเอ้ยไปพอเดียวอยู่เซ่วันนี้ก็มาฮอตเซ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วละ
ป้า
คนก็กำลังลาย
บอยนะ
มืดๆได้พี่น้องเอ้ย
เป็นนะนะ
เดี๋ยวไปเบิ้งเฮือไฟก่อน
เนี่ย
พุ่นละเฮือไฟกะ
เห็นแล้ว แล้วแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเบิ้งคอนแขนเฮือไฟใต้เฮือไฟก่อน ใต้โคมพี่น้องเอ้ยไม่เห็นหู มันมืด เฮือไฟเขาก็ประมาณนี้ละ เน็บดอกไม้ สาวก็มาใต้เทศใต้ทูบ อยู่ทางล่างก็มาอูบพี่น้องเอ้ย มาเคบ มาหุ่ง
ไปน้ำน้ำน้ำในนี่ล่ะ ลืมแล้วกูกา ลืมมาอู้ น่าเขาป้อนเท่านี้ ตั้งไม่ได้ โย่นี่ได้เป็นอะไร ได้
มาเบิ่งกระทงทางนี้ก่อน ไปเลือกกระทงนะงามบ่ งามได้กระทงเลย อยู่ผู้ อันค่อยอันค่อยสิขี้ลายนี่มันยังงามได้ อันสจิต
เริ่มมาน้อยกระทงเจ้านะ
อ่าเตองามอันนี้ เอ็ดเองว่าสจิต
ย่างมาพี่ได้พ่อ
เอ็ดเอง
มีมีมีไพ่วะไม่มีไพ่
เอ็ดงามนี่เนาะ กองตุ้มกองหางเขาก็ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้ากองมันลงมากกะไหลไฟไม่ได้พี่น้องเอ้ย กำลังลั่งไหลลงมา สิพายก็พี่น้องเอ้ย ว่าอันสิพายบ้านเวียงชนะ พอเดี๋ยวเมาแล้ว ไปพระก่อน จังคอยไล่เฮือไฟพี่น้องเอ้ย ก็ยังบาทเดียวหนึ่ง นี่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วละบัดนี้ก็สิได้ได้ไล่เฮือไฟแล้วบัดนี้ อย่าเพิ่มนะ
กลาก็อธิษฐานเด้อกลาอันนั้นนั่นเออเฮ้ยแงะนั่นนะ
ไต่กระทงไต่กระทงก่อน
สาธุ
ซึ่งก็ล่าเขายิงปืนนะ อ่ะปล่อยแล้วมันนี่ อ่า ปล่อยไปละปล่อยปล่อย อ่าไปแล้วอันสมนพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไฟใหญ่ก็ไปแล้วละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะฟ้องกันลอยพร้อมเฮือไฟใหญ่ มันนี่ สิได้มือแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาฟองเอากองมือเลย แล้วแล้วละ ไหลเฮือไฟประจำปี ของเฮาก็ได้ ปีหน้าพอเดี๋ยวไม่ละ อ่าตัวพี่น้องเอ้ย หลายคักขนาดมานี่ ไหลเฮือไฟ แล้วเป็นที่เหี่ยมหอยละ ปีหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย จังไหลอีก ปีละครั้ง ปลาซ้ำเมาเอาตัวหูพี่น้องเอ้ย ลังลุ่นลุ่นมานี่ เงินก้อนกระลายละอยู่ตำลัง อ่ะคอยกลับมาวัดเฮิรนที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ลอยกระทงลอยเฮือไฟประจำปีเฮากะ แล้วไปที่เรียบร้อยละอ่ะสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าก็สิได้พบพอเดี๋ยวใหม่คือเก่า ขอขอบใจหลายเด้อ